ในเวลานี้สถานการณ์ระหว่าง2เกาหลีอยู่ในจุดที่เราเรียกกันว่านี่คือสงครามจิตวิทยานะคะแต่ถ้าหากว่าเรียกกันแบบภาษาชาวบ้านก็คงต้องเรียกว่านี่คือสงครามประสาทค่ะกรณีที่เกาหลีใต้ได้ทำการส่งใบปลิวเข้าไปในเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือตอบโต้กลับมาด้วยการส่งขยะแล้วก็สิ่งปฏิกูลเข้าไปที่เกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็ตอบโต้กลับไปอีกด้วยวิธีการต่างๆนานา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่2เกาหลีทำการโจมตีกันด้วยสงครามประสาทแบบนี้นะคะในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้งแน่นอนว่าใครเข้มแข็งก็อยู่รอดไปแต่ถ้าใครอ่อนแอก็ถือว่าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปค่ะ นับว่าสร้างความน่าตกใจปนสะอิดสะเอียนอย่างมากเลยนะคะกรณีที่เกาหลีเหนือได้ปล่อยบอลลูนสิ่งปฏิกูลข้ามฝั่งไปที่เกาหลีใต้รวมๆแล้วถึงตอนนี้ก็หลายร้อยลูกค่ะไม่เพียงตามเมืองชายแดนของสองประเทศเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบบอลลูนลอยไปไกลถึงฝั่งตะวันออกจังหวัดคยองซังใต้สร้างความเดือดร้อนจนทางการต้องออกมาประกาศให้ประชาชนเกาหลีใต้นั้นเฝ้าระวังเลยทีเดียว แต่ไม่ได้มีเพียงแค่ฝั่งเหนือที่กระทำการเช่นนี้เพราะว่าฝั่งใต้เองก็แสบสันไม่แพ้กันจากการตอบโต้ทันควันด้วยการส่งบอลลูนที่บรรจุแฟลชไดรฟ์เพลง K-pop หรือหากยังจำกันได้เมื่อหลายปีก่อนเกาหลีใต้ก็เปิดเพลง K-pop ผ่านลำโพงขนาดใหญ่ที่ DMZ หรือว่ากระทั่งมีการส่งช็อกโกพายทะลักไปยังฝั่งของเกาหลีเหนือจนมีผู้เสี่ยงตายข้ามชายแดนมาขอลิ้มลองขนมอร่อยชนิดนี้ถึงขั้นเคยมีคนถูกยิงบาดเจ็บเพราะว่าช็อกโกพายเพียงชิ้นเดียวก็เคยมาแล้ว สงครามไม่ได้เป็นเพียงการยิงกันท่าเดียวแต่ยังมีการเล่นสงครามประสาทหรือที่เรียกกันว่าไซวอร์เพื่อยั่วยุให้อีกฝ่ายนั้นเสียสติ หวังให้นำมาซึ่งการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือว่าแปลกประหลาดไปจากที่ควรจะเป็นซึ่งจะทำให้การตัดสินใจในยุทธวิธีบนสนามรบนั้นอ่อนกำลังลง ที่คุ้นหูมากที่สุดในเรื่องของไซวอร์นี้นั่นก็คือการโฆษณาชวนเชื่อหรือว่า Propaganda โดยในช่วงสงครามเย็นโลกฝ่ายเสรีมักให้ภาพคอมมิวนิสต์เป็นภัยคุกคามเป็นปีศาจร้ายที่จะต้องหลีกหนีไปให้ไกลไม่เช่นนั้นจะโดนจับมาลงนารวม ส่วนฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็จะชี้ว่าพวกโลกเสรีนั้นมีแต่เสแสร้งระบบทุนนิยมมีแต่เอื้อนายทุนต้องโค่นล้มเพื่อปลดแอก แต่ก็เห็นได้ชัดว่าโลกเสรีก็ได้รับชัยชนะในสงครามเกมประสาทในครั้งนั้นไป ดังนั้นแล้วสิ่งที่เรากำลังเห็นสองเกาหลีตอบโต้กันอยู่ในเวลานี้จึงไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เกิดสงครามเกาหลีก็เคยตอบโต้กันในลักษณะแบบนี้มาแล้วเช่นกัน ในช่วงเวลานั้นกองกำลังสหประชาชาติขาดแคลนกำลังรบก็วัดกันปอนต่อปอนกับเกาหลีเหนือแล้วเสียเปรียบจึงได้หวังพึ่งไซวอร์หรือว่าสงครามประสาทในการดึงอัตรากำลังจากฝั่งเหนือเข้ามาเป็นกำลังรบให้กับตน โดยในช่วงเวลานั้นมีการออกโฆษณาชวนเชื่อให้กับทหารฝั่งเหนือว่าพวกเขาก็เป็นเพียงแต่หลอกให้คุณไปตายเท่านั้น แต่หากคิดจะแปรพักก็จงทำตามสัญญาณมือที่สหประชาชาติเสนอได้แก่ 1. แอบออกมาจากค่ายในตอนกลางคืนซุ่มรอแถวชายแดนฟ้าสางค่อยข้ามแดนออกมา 2. อย่าสุ่มสี่สุ่มห้าข้ามแดนมาโดยตรงให้เดินเลาะตามถนนมาแล้วก็หาโอกาสวิ่งข้ามแดนมา 3. เอามือโบกไปมาเหนือหัวเราจะทราบว่าคุณจะแปรพัก และ 4. เราจะไม่ป่าวประกาศว่าคุณแปรพักคุณจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรา ทางสหประชาชาติจะมีการออก Safe Conduct Pass นะคะเพื่อไว้เป็นเครื่องยืนยันว่าเราจะไม่ทำอะไรคุณในฐานะศัตรูอีกต่อไป แน่นอนนะคะว่าเมื่อป่าวประกาศออกไปเช่นนั้นก็ส่งผลให้มีคนจากฝั่งเหนือเนี่ยแปรพักเข้ามาที่ฝั่งใต้เยอะมากๆเรื่องนี้ทำให้ทางสหประชาชาติได้ทีนะคะมีการป่าวประกาศครั้งใหญ่ออกไปเลยว่าถ้าหากว่ามีชาวเกาหลีเหนือคนไหนสามารถที่จะไปขโมยเครื่องบินรบมิก 15 จากเกาหลีเหนือแล้วก็มาให้กับทางฝั่งเกาหลีใต้ได้จะให้สิทธิการเป็นพลเมืองเกาหลีใต้กับคนผู้นั้นในทันทีและนี่ก็เลยเป็นต้นกำเนิดของตำนานของชายที่มีชื่อว่าโนกึมซอกชายผู้กล้าหาญมากพอที่จะไปขโมยมิก 15 จากฝั่งเหนือและขับมาลงจอดที่ฝั่งเกาหลีใต้ได้สำเร็จ แต่เมื่อลงนามสัญญาสงบศึกการต่อสู้แบบไซวอร์ก็เปลี่ยนไปจากที่ใช้โฆษณาชวนเชื่อที่ในยุคสมัยใหม่ผู้คนมีเครื่องมือสื่อสารต่างๆที่พัฒนาขึ้นไม่สามารถที่จะชักจูงได้ง่ายๆ ก็กลับกลายเป็นว่าต้องมาหาอะไรที่แปลกๆทำเพื่อยั่วยุอารมณ์ได้แบบทันทีไม่ต้องรอให้เกิดการฝังลึกในจิตใจแบบเก่า สิ่งที่ปรากฏก็หนีไม่พ้นเรื่องของการส่งสิ่งปฏิกูลการเปิดเพลง K-pop อัดลำโพงหรือการส่งแฟลชไดรฟ์เพราะสิ่งเหล่านี้สร้างความน่ารำคาญความอึดอัดและความไม่พอใจได้ง่ายกว่ามาก คำถามที่ตามมาก็คือมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่ทำให้สองเกาหลีเลือกที่จะใช้สงครามประสาทระหว่างกันแบบนี้อาจารย์เสกสรรอนันทศิริเกียรติซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเกาหลีได้บอกว่ามันมีหลักๆอยู่3เงื่อนไขด้วยกันเงื่อนไขเรื่องแรกนั่นก็คือความไม่มั่นคงในท่าทีของอีกฝ่ายที่จะเป็นตัวกำหนดเรื่องของนโยบายการต่างประเทศได้ สมมุติว่าบางทีเกาหลีใต้มีความใกล้ชิดกับมหาอำนาจแบบสหรัฐอเมริกา หรือว่ามหาอำนาจในภูมิภาคแบบญี่ปุ่นมากจนเกินไป นั่นก็จะทำให้เกาหลีเหนือนั้นกังวลถึงสถานภาพของตัวเอง ว่าจะมีการรวมหัวกันคว่ำบาตรหรือว่าการโจมตีตัวเองหรือเปล่า ดังนั้นจึงต้องพยายามออกมาทดสอบขีปนาวุธ หรือไม่ก็หัวรบนิวเคลียร์ชนิดต่างๆ แต่ในทางกลับกัน หากเกาหลีใต้เป็นมิตรกับเกาหลีเหนือ ให้ความช่วยเหลือนิคมอุตสาหกรรมแคซอง หรือต้องการเจรจาทวิภาคี เกาหลีเหนือก็จะมีท่าเป็นมหามิตรต่อเกาหลีใต้ด้วยเช่นกัน
ทั้งสองฝ่ายตอนนี้เริ่มมองจากที่บอกว่าเป็นมิตรเนี่ยสู่เป็นการเป็นภัยเป็นศัตรู เพราะฉะนั้นเนี่ย การส่งบอลลูนนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ของความไม่พอใจและความขัดแย้งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งมันเป็นผลสืบเนื่องมาทั้งเรื่องจากการซ้อมรบ ทั้งเรื่องจากการสร้างพันธมิตรใหม่นะครับทั้งเรื่องจากการที่เกาหลีใต้พยายามที่จะผลักดันเกาหลีเหนือในเชิงสิทธิมนุษยชนมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นปฏิกิริยาที่มันโต้ตอบขึ้นมาครับ แต่ว่าในบางช่วงเวลาเราก็จะเห็นว่าเป็นช่วงเวลาสันติภาพ ซึ่งต้องบอกว่านั่นก็มาจากเกาหลีใต้เป็นตัวเริ่มเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลท่านมุนแจอินนะครับในขณะที่ฝ่ายเกาหลีเหนือเนี่ยจริงๆก็มีโจทย์หลักอยู่ไม่กี่เรื่อง ก็คือโจทย์เรื่องความอยู่รอดของระบอบ ทั้งอยู่รอดจากข้างนอก แล้วก็อยู่รอดจากข้างใน ซึ่งตอนนี้คิดว่าอยู่รอดจากข้างในน่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่อยู่รอดจากข้างนอกเนี่ยเมื่อมีแรงกดดันระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับก็อาจจะผลักดันให้เกาหลีเหนือต้องแสดงท่าทีนะครับที่ไม่พอใจออกมา แล้วก็ด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มเห็นว่ามีความพยายามในการที่จะทดสอบอาวุธต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกาหลีเหนือก็มีแผนการนะครับเตรียมเอาไว้นะครับ แล้วก็ในอนาคตเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะมีการทดสอบ นิวเคลียร์นะครับครั้งที่ 7 ต่อไปนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
หนึ่งในสัญญาณในระยะเวลาเมื่อไม่นานมานี้นั่นก็คือการประชุมที่ล่มไม่เป็นท่าที่สิงคโปร์เมื่อปี 2019 ระหว่างคิมจองอึนและโดนัลด์ทรัมป์ก็ส่งผลให้ท่าทีของเกาหลีเหนือนั้นเปลี่ยนไป หันมาเกรี้ยวกราดมากขึ้น และเป็นส่วนบีบคั้นให้เกาหลีใต้ต้องดำเนินนโยบายแบบแข็งกร้าวตอบโต้กลับเช่นกัน เงื่อนไขอย่างที่สองนั่นก็คือเรื่องที่ว่ารัฐบาลชุดไหนที่จะขึ้นมาเรืองอำนาจในเกาหลีใต้ เพราะแน่นอนว่ารัฐบาลแต่ละชุดก็จะมีนโยบายต่างประเทศที่แตกต่างกันออกไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายต่อเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้เป็นระบบ2พรรคและ2พรรคนี้เองที่แบ่งแยกขั้วทางการเมืองชัดเจน ฝ่ายแรกคือฝ่ายซ้ายหรือที่เรียกกันย่อๆว่าพรรคฟ้า พรรคนี้จะมีแนวทางอุดมการณ์แบบเสรีนิยมกึ่งๆรัฐสวัสดิการมีแนวท่าทีต่อเกาหลีเหนือแบบเป็นมิตร ดังที่เห็นได้จากมุนแจอินที่จะให้ความสำคัญกับเกาหลีเหนือเป็นอย่างมาก ถึงขนาดอยากที่จะยุติสงครามและรวมชาติให้ได้โดยไว ถึงขนาดที่สามารถนำโดนัลด์ทรัมป์ข้ามพรมแดน DMZ ไปได้เป็นผลสำเร็จมาแล้ว แต่ในทางตรงกันข้ามอีกพรรคหนึ่งที่เป็นพรรคฝ่ายขวาหรือที่เรียกย่อๆว่าพรรคแดง พรรคนี้จะมีแนวอุดมการณ์แบบอนุรักษ์นิยมกึ่งๆเสรีนิยมใหม่
기업 들 이 공 장 신 축, 라 인 증 설과 같 은
มีแนวทางที่เป็นศัตรูกับเกาหลีเหนือ ดังที่เห็นได้จากยุนซอกยอลที่พยายามสร้างไตรภาคีในภูมิภาค จับมือแน่นแฟ้นกับสหรัฐ ซึ่งเป็นในว่าเกาหลีเหนือสั่นคลอนอย่างแน่นอน
รัฐบาลทั้งสองฝ่ายมีท่าทีต่อเกาหลีเหนือแตกต่างกันนะครับ อย่างที่เป็นรัฐบาลฝ่ายอนุรักษ์นิยมปัจจุบันก็จะมองว่าเกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคามเป็นศัตรูมากกว่าจะเป็นเพื่อนเป็นมิตร เพราะฉะนั้น สิ่งที่รัฐบาลนี้ตอบโต้ก็จะเป็นมาตรการทางทหารนะครับ แล้วก็การใช้กลวิธีทางการทูตในการสกัดกั้นป้องปราม เป็นสำคัญนะครับ ในขณะที่รัฐบาลฝ่ายก้าวหน้าจะคิดอีกแบบหนึ่ง เพราะว่ารัฐบาลฝ่ายก้าวหน้าจะมองเกาหลีเหนือเป็นมิตรเป็นเพื่อนร่วมชาติมากกว่า เพราะฉะนั้นเท่าที่รัฐบาลฝ่ายก้าวหน้าเคยทำมาเขาก็จะบอกว่าเนี่ย จากที่เคยทำมาในอดีตเนี่ยถ้าเกาหลีใต้มีท่าทีที่เป็นมิตรต่อเกาหลีเหนือแต่ต้นเกาหลีเหนือก็จะมีท่าทีที่เป็นมิตรต่อเกาหลีใต้เช่นกัน เกาหลีเหนือไม่เปลี่ยนแต่เกาหลีใต้เปลี่ยนและเปลี่ยนเสมอด้วยนะครับก็เลยเป็นโจทย์ยากต่อไปเหมือนกันว่าเราจะทางเกาหลีใต้เนี่ยจะวางโจทย์อย่างนี้ต่อไปอย่างไรครับ
และเงื่อนไขอย่างสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของอำนาจของประธานาธิบดี เพราะว่านี่จะเป็นสิ่งที่ทางเกาหลีเหนืออ่านได้ง่ายที่สุดนั่นเอง เพราะเมื่อไม่นานมานี้ผลการเลือกตั้งสมัชชาแห่งชาติเกาหลีใต้ออกมาว่าพรรคฝ่ายซ้ายได้รับชัยชนะพรรคฝ่ายขวาของประธานาธิบดีไปพอสมควร ตรงนี้ทำให้เกิดสภาวะเป็ดง่อยของผู้นำเพราะการบริหารที่ไม่ได้มีพรรคพวกของตนเองได้รับเสียงข้างมากในสมัชชา เสี่ยงอย่างยิ่งต่อการได้รับการตรวจสอบ การผ่านงบประมาณ และการถอดถอนหรือ impeachment ในขั้นสูงสุด เรื่องนี้เกาหลีเหนือเองย่อมรู้ดีว่าประธานาธิบดีของฝั่งใต้เริ่มจะไร้น้ำยามากขึ้น ในอีกครึ่งสมัยของการบริหารที่เหลืออยู่ และก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกาหลีเหนือเลือกที่จะดำเนินการสงครามประสาทที่แข็งกร้าวถึงเพียงนี้
ที่กล่าวว่าเกาหลีเหนือตระหนักถึงข้อจำกัดในการเมืองเกาหลีใต้ที่คะแนนนิยมของรัฐบาลตกต่ำลง ซึ่งแสดงออกผ่านจำนวนคะแนนนิยมของรัฐสภานะครับ มีความเป็นไปได้สูงมากทีเดียว เพราะว่าเกาหลีเหนือมีการอ่านสถานการณ์นะครับเท่าที่ทราบจากข่าวกรองก็คือมีการอ่านสถานการณ์และติดตามตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เห็นว่าเกาหลีเหนือเองมียุทธศาสตร์ที่จะช่วย ที่จะบั่นทอนนะครับ สมรรถนะในการตอบโต้เกาหลีเหนือของเกาหลีใต้นะครับให้ลดลงไปด้วยนะครับในขณะเดียวกันฝ่ายเกาหลีใต้เองจะเลือกใช้ประเด็นนี้ในการขับเคลื่อนความร่วมมือและสร้างแรงกดดันระหว่างประเทศต่อเกาหลีเหนือนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ซึ่งเกาหลีใต้เป็นสมาชิกแบบไม่ถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC นะครับแล้วก็จะเป็นจุดที่เกาหลีใต้ใช้เป็นจุดในการขับเคลื่อนผลักดันนะครับวาระนี้ให้กลายเป็นวาระของโลกต่อไป